วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าพนักงานออฟฟิศหนึ่งคนเนี่ยจะเริ่มสร้างธุรกิจนะครับเริ่มกู้สร้างพูลวิลล่านะฮะเขาเริ่มกันยังไงไปดูกันเลยครับ
อย่าลืมกด subscribe
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเราร่วมกันออกแบบสังคมคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับการเมย์นะครับแล้วก็เพื่อนของผมครับคุณจอร์จนี่ยังไงวันนี้จอร์จเนี่ยมีปัญหานะฮะว่าจะเริ่มต้นเนี่ยกู้สร้างพูลวิลล่าให้ลูกชายเขานะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไงต้องวางแผนการเงินแบบไหนเพื่อจะได้กู้และสร้างแล้วต่อยอดในการทำธุรกิจในอนาคตได้
ตอนนี้คือมีความคิดที่อยากจะเริ่มสร้างบ้านที่มีพูลวิลล่าบ้านที่มีพูลวิลล่าก็คือบ้านที่มีสระว่ายน้ำถูกไหมคะ
ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ
ใช่ เริ่มต้นเนี่ยเบื้องต้นคือตอนนี้เรามีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วหรือยัง
อ่าที่ดินยังไม่มีของตัวเองครับก็คือไปหาที่ดินเปล่ามาหนึ่งผืนซึ่งคิดว่าอยู่ในทำเลที่ว่าสามารถที่จะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอ่ารีสอร์ทโรงแรมหรือว่าเป็นบ้านพักอาศัยให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยได้
ก่อนหน้านี้จอร์จเขามาปรึกษากับผมเนี่ยครับว่าเขาอยากมีทรัพย์สินให้ลูกชายแล้วจะเริ่มต้นยังไงนะฮะผมก็เลยนั่งคิดกันว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยกู้สร้างบ้านเนี่ย คุณจะต้องผ่อนบ้านเนี่ยอีกสามสิบปีเลยนะทำไมคุณไม่ลองหาที่ดินดูแล้วคุณก็กู้ปลูกสร้างแล้วคุณอาจจะแบบกู้หนึ่งแปลงเนี่ยสร้างสองหลังอีกหลังนึงขายไปถ้าคุณขายได้เนี่ยคุณก็สามารถปลดหนี้ทั้งหมดได้เรื่องมันเริ่มต้นมาแบบนี้เออแล้วพอเขาไปศึกษาลึกๆเนี่ยเขาก็ไปเจอว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจที่น่าสนใจมากกับบ้านหลังแรกของเขาเนี่ยเขาก็เลยเริ่มต้นว่าเขาอยากจะกู้เพื่อปลูกสร้างพูลวิลล่าแล้วก็อยู่เองด้วยนะแต่ถ้าสมมติมีโอกาสจะขยับขยายถ้ามีคนสนใจก็ขายได้อะไรประมาณนี้เขาก็เลยเริ่มที่จะไปหาที่ดินแปลงนึง แล้วจอยก็ไปเจอที่ดินที่ไหนนะ
อ่าเจ้าหลาว
เจ้าหลาวที่ไหน
เจ้าหลาวจันทบุรี
จันทบุรีไอ้บริเวณที่ดินแถวเจ้าหลาวเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมเราถึงมีไอเดียที่แบบเราอยากทำพูลวิลล่าขึ้นมา
แหล่งท่องเที่ยวหลักของจันทบุรีเลยอยากจะไปเที่ยวจันทร์เนี่ยก็จะนึกถึงเจ้าหลาวเป็นที่แรก
ก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าทำพูลวิลล่าเนี่ยคงมีคนพักแน่นอน
ใช่คิดว่า
ใช่ไหมแล้วได้ลองไปศึกษาไหมว่าแถวนั้นเขาทำพูลวิลล่ากันไหมยัง
มีศึกษาบ้างก็คือว่าจากอ่าทาง
เออ
Facebook อะไรพวกเนี้ยแต่ละภูวิลล่าเขาก็จะมีเกี่ยวกับรายละเอียดของค่าเช่ารายวัน จำนวนคนเข้าพัก
อืม
หรือว่าโปรโมชั่นอะไรพวกเนี้ยเราก็ศึกษามา
อืม แล้วได้เข้าไปดูยัง
เคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปทางจันทบุรีคือว่าไปทางหัวหิน
อ๋อ
อ่า
ทางนั้นกำลังฮอตเลยทางหัวหินน่ะเขาทำกันเยอะมากแต่ตอนนี้เราก็จะศึกษาโมเดลแบบนั้นใช่ไหมเพื่อมาทำบ้านเราบ้างที่แถวที่จันทร์เนี่ยมันมีกี่ที่แล้ว
ใช่ ที่รู้ประมาณสิบ
สิบที่ใช่ไหมสิบหลังใช่ไหม
ประมาณสิบ ใช่ ประมาณสิบหลังที่ว่าเป็นบ้านในสระว่ายน้ำนะบ้านที่มีสระว่ายน้ำในตัว
อ๋อฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าทำเนี่ยน่าจะมีกำลังเข้าพัก
น่าจะยังมีกำลังเข้าพักอยู่
น่าจะมีเยอะแล้วได้เช็คไหมว่าช่วงวันหยุดช่วงอะไรพวกเนี้ยมีคนพักเต็มตลอดเลย
เต็มเต็มตลอดเวลา
เต็มตลอดใช่ไหมซึ่งมันมี
ใช่ อืม
demand
ใช่
เราก็เลยคิดว่าเออถ้าทำปุ๊บเนี่ยกู้มาปลูกสร้างดอกเบี้ยพักอาศัยก็ราคาถูกแล้วถ้าสมมติเราอยู่เองด้วยในวันที่เราไม่อยู่เราปล่อยให้เช่าได้ด้วยเราก็สามารถทำธุรกิจอะไรประมาณนี้ได้ใช่ไหม
มากกว่า ใช่
โอเคเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มต้นจากที่เราไป
ไปหาไปหาที่
ดูที่แล้วที่เป็นไงบ้าง
เนื่องจากว่าที่เจ้าหลาวอะนะถ้ามันแบบว่าติดทะเลมากหรือว่าอ่าอยู่ใกล้หาดมากอะราคามันก็จะสูงมากซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้
แล้วไปดูมาเป็นไง
ก็ไปดูที่มันแบบใกล้เคียง
อือฮึ
ใกล้เคียงแบบว่าไม่ได้ไกล กันมากเท่าไหร่จะเป็นที่แบบเป็นสวนผลไม้
อือฮึ อ๋อ
อ่าอยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งก็ก็ไม่ห่างจากหาดมากประมาณหนึ่งกิโล
ห่าง หนึ่งกิโล
ใช่
และห่างจากที่พักที่เป็นพูลวิลล่าของคนอื่นไหม
อ่าห่างห่างห่างเพราะว่าที่พักส่วนใหญ่จะอยู่ต้องข้ามเขาไปอีกหนึ่งลูก
ห่างเลยเหรอ อีกฝั่งหนึ่ง
ต้องข้ามเขาข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะอยู่ในโซนนั้น
แสดงว่าฝั่งเราไม่มีเลย
อ่าฝั่งนี้ก็ยังไม่เจอยังไม่เจอใช่
ยังไม่เจอเลยแต่มีคนท่องเที่ยวเยอะใช่ไหม
มีคนท่องเที่ยวอยู่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะแบบยัง ยังไม่มีใครรู้เราไปปุ๊บก็ไปเปิดก่อนเลยอืมอ่ะอย่างนี้ครับผู้การถ้าสมมติเนี่ยโจทย์มันเป็นอย่างนี้ครับเขาวางแผนที่จะเริ่มสร้างบ้านให้ลูกชายด้วยแล้วก็หวังจะ
อ่าฮะ
อืม
ต่อยอดธุรกิจด้วยอย่างนี้ครับเราควรเริ่มต้นเตรียมตัวเขายังไงดีครับ
อืม อันดับแรกเราต้องแยกวัตถุประสงค์ของการกู้ก่อนนะคะอันเนี้ยก่อนหน้านี้เราเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วเนาะว่าแบบเออสินเชื่อตอนนี้ในเรื่องของอสังหาเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือจะเป็นสินเชื่อบ้านกับสินเชื่อธุรกิจซึ่งทั้งสองอันเนี้ยจะมีเงื่อนไขแล้วก็ดอกเบี้ยที่ต่างกันนะคะ
ครับ
อืม
คือถ้าลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าต้องการที่จะปลูก อ่ะอันเนี้ยในลักษณะของรีสอร์ทที่เอาไว้ทำธุรกิจเลยบางทีมันจะไม่เข้าในวัตถุประสงค์ของ
อืม
อ่าการกู้เพื่อขอเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย
อืม
อืม
เพราะว่าตรงนี้เราจะมีเกณฑ์แบงก์ชาติในการเข้ามาควบคุมธนาคารอยู่
อืม
อืมอืม
แล้ว ว่าการให้สินเชื่อกับลูกค้าเนี่ยในแต่ละรายแล้วก็ในในแต่ละวัตถุประสงค์เนี่ยมันตรงตามวัตถุประสงค์ของลูกค้าจริงๆไหมนะคะแต่ถ้าหากว่าลูกค้าแจ้งว่าต้องการที่จะปลูกเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยทีนี้เราก็ต้องมาดูความจำเป็นว่า
อื ม
เดิมอ่ะลูกค้ามีที่อยู่อาศัยอยู่แล้วไหมถ้ายังไม่มีเลยอันนี้เป็นบ้านหลังแรกแล้วก็ใช้อยู่อาศัยจริงๆอยู่บนอยู่บนภูมิลำเนาของเราจริงๆคือเราอาศัยอยู่ตรงนี้จริงๆเราสามารถ
อืม อืมอืม
verify ได้ว่าเป็นแหล่งที่เราจะใช้ใช้เพื่ออยู่อาศัยอันนี้ก็สามารถเอามาจัดเป็นสินเชื่อบ้านได้
อ๋อ
อืม
นะคะแต่ถ้าหากว่าวัตถุประสงค์เราพิสูจน์แล้วว่ามันไม่สามารถใช้เป็นสินเชื่อบ้านได้เช่นลูกค้าไม่ได้ประกอบกิจการหรือมีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ในจังหวัดจันทบุรีอย่างที่ลูกค้าแจ้ง
อืมอืมครับ อืม
สมมติลูกค้าปฏิบัติงานอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
นะคะแล้วต้องการที่จะมาปลูกบ้านที่จันทบุรีโดยที่มันไม่ได้มีเหตุผล
อืม
support เลยว่าทำไมคุณต้องปลูกบ้านที่จันทบุรี
อ๋อครับ
อันนี้มันอาจจะไม่สามารถจัดเข้ามาเป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยได้เพราะว่าดูแล้ววัตถุประสงค์ของลูกค้า
อ๋อ
อืม
เนี่ยคือไม่ใช่
อืม
ดังนั้นธนาคารจะต้องจัดลูกค้าไปอยู่ในกลุ่มของสินเชื่อธุรกิจ
อืม
อืม
ซึ่งถ้าไปอยู่ในสินเชื่อธุรกิจแล้วเนี่ยค่ะเงื่อนไขการผ่อนชำระคืนกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะต่างกัน
อื
อืม
มครับ
เพราะฉะนั้นเจตนาแรกของเราเนี่ยเราต้องพักอาศัย
ใช
เป็นขอ่งตัวเองซึ่งจอร์จมีภูมิลำเนาอยู่ที่นู่นอยู่แล้วแหละ
อือฮึ
อ่า
อือฮึครับ
แล้วก็บ้านที่เขาวางแผนไว้เนี่ยเขาก็วางแผนทำเพื่ออยู่เพื่อให้ลูก
อยู่อาศัยจริงๆ
อืม
อะไรพวกนี้
อ่า ใช่ค่ะ
แต่อาจจะมองหาโอกาสในอนาคตแปะไปด้วย
อ่ะ ได้ อันนั้นก็คือเป็นไปได้ค่ะคือคือเบื้องต้นเนี่ย
อือฮึ ครับ
เวลาลูกค้ายื่นเอกสารแล้วแจ้งความประสงค์กับธนาคาร ธนาคารสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่า เออ อันเนี้ยคือลูกค้าเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อใช้อยู่อาศัยจริงๆ
อืม
แต่ถ้าหากว่าลูกค้ากู้เพื่ออยู่อาศัยไปแล้ว
อือฮึ
แล้วในอนาคตเกิดมีการขยับขยาย อ่า move สิ่งที่อยู่อย่างตรงเนี้ยก็สามารถ
อื
นำไปใช้ในกิจการอื่นได้
ม
อย่างอย่างอ่า
อืม
อย่างที่ลูกค้ามองว่าเป็นโอกาสสร้างทรัพย์สินในอนาคต
อืม
หรือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวประมาณนี้
อือฮึ
เออเออจอร์จบ้านหลังนี้จะเป็นเป็นบ้านหลังแรกของเราปะ
ใช่เป็นบ้านหลังแรก
แล้วบ้านหลังแรกกับบ้านหลังที่สองเนี่ยมันมีความแตกต่างไงบ้างครับ
หลักๆดูความจำเป็นมากกว่าค่ะ
ครับ
บางคนที่เป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นคนที่จำเป็นที่จะต้องมีบ้านมากกว่าหนึ่งหลังนะคะ เช่นมีครอบครัวใหญ่
อืม
บ้านหลังแรกซื้อไว้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อ่ะสมมุติในอนาคตเกิดมีการขยายครอบครัว มีครอบครัวมีมีครอบครัวของเราเอง มีภรรยามีลูก ก็จำเป็นที่จะต้องมีบ้านอีกหลังนึง อันนี้ก็สามารถกู้ได้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เราจะมีเกณฑ์ แอล ที วี ของแบงก์ชาติที่ออกมาควบคุม สัดส่วนการการกู้สำหรับบ้านหลังแรกหลังที่สองหลังที่สาม แต่ปัจจุบันนี้คือได้รับการผ่อนผันแล้วนะคะ
อือฮึ
หลังแรกหลังที่สองเนี่ยก็สามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ทั้งหมดก็คือก็ต้องอยู่ที่ศักยภาพของลูกค้าเป็นหลักด้วย
อืม
ว่า
อือฮึ
ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะรับภาระหนี้เพิ่มได้ไหมซึ่งตอนนี้คือหลังแรกหลังที่สองถามว่าต่างกันไหมก็คือไม่ต่าง
อืม
จะอยู่ที่วัตถุประสงค์ของลูกค้ามากกว่าว่าลูกค้าจำเป็นต้องมีบ้านสองหลังไหม หรือบาง
ก็คือได้ร้อยได้ร้อยทั้งสองหลังแล้วหลังที่สามยังร้อยอยู่ไหม
ใช่ใช่ หลังที่สามจะไม่ร้อยแล้วค่ะ เรามองเรามองในเรื่องของความจำเป็นน้อยลงแล้ว
สมมติว่าจอร์จอะวัตถุประสงค์ชัดเจนแล้วว่าต้องการจะกู้เพื่ออยู่เองนี่แหละแล้วก็หวังเพื่อขยับขยายมองหลายช็อตมองข้ามหลายหลายช็อตไปเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างฮะ
เตรียมตัวยังไงบ้างก็คือเบื้องต้นน่ะอ่าตอนเนี้ยเราดูเราดูทำเลแล้วเนาะอย่างที่คุณจอร์จบอกก็คือว่าไปดูที่ดินไว้แล้ว แล้วก็ประเมินศักยภาพตัวเองไว้แล้วว่าราคาเท่าเนี้ยที่เราจะสามารถ
อืม อือฮึ
ซื้อได้ถูกไหมคะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในกรณีที่เรากู้เพื่อซื้อที่ดินเปล่าอะค่ะเราจะมีเกณฑ์การปล่อยกู้สำหรับที่ดินเปล่าเราจะให้ลูกค้าแค่
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือลูกค้าต้องมีเงินสดสำรอง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ในส่วนของที่ดินเปล่านะคะแต่ในส่วนของมูลค่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเราสามารถให้กู้ได้ที่
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสิ่งปลูกสร้างแต่ว่าเราก็ต้องอ่ามีมีใบประเมินแบบแนบเนาะว่า
อือฮะ
อืม
แบบที่ลูกค้าจะสร้างเนี่ยเท่าไหร่ประเมินมาแล้วได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าที่ดินอันเนี้ยเจ้าของขาย เจ็ดแสนห้าหมื่น คุณจ๊อบบอกว่าอ๋อโอเค เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่พอไปประเมินแล้วอ่ะหลักประกันเราเข้าไปดูปุ๊บเออเหลือ
เหลือห้าแสน
ห้าแสน เนี่ยก็ได้แค่ห้า
ก็ไม่ได้
ได้แค่ห้าแสน
ถูกต้อง
เพราะ
อืม
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะรู้นะครับว่าที่ดินเราจะกู้ได้เท่าไหร่เนี่ยเราต้องเช็คราคาประเมินก่อนแล้ววิธีเช็คราคาประเมินเราต้องทำไงผู้การ
คือปกติแล้วอะค่ะธนาคารอาจจะมีหน่วยงานที่ออกไปประเมิน
อืม
นะคะก็คือแต่ละที่ก็คือจะไม่เหมือนกัน
อืม
บางธนาคารจะใช้ outsource แต่ว่าอย่างของกรุงเทพเราเองอะเรามีพนักงานของเราเอง
อืม อืม
นะคะซึ่งเกณฑ์การประเมินของแต่ละที่ก็ไม่เหมือน
อือฮึ
ไม่เหมือนกัน
กันเช่นกันค่ะก็
อืม
ราคาแต่ว่าราคามันจะใกล้ๆกันแต่จะไม่ต่างกันมาก
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จอต้อง เอ่อสืบทราบเพื่อจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่เนี่ยต้องรู้ไว้ตั้งแต่ต้นเลยสมมติว่าเจ้าของขายเจ็ดแสนห้าเนี่ยต้องรู้ก่อนว่ามันประเมินเท่าไหร่ถ้าประเมินมากกว่านี้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่ถ้าประเมินน้อยกว่านี้นะ อันนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องเตรียมเงินสดด้วยสมมุติว่าถ้าผมดูในประเมินกรมธนารักษ์อะไม่อันนั้นจะต่ำมากเลยต่ำมากใช้ไม่ได้
ไม่เหมือนกันใช่ใช่ถูกต้องใช่ค่ะใช่
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นประเมินเอกชนประเมินแบงก์เท่านั้นโอเค
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าบางทีเอ่อราคาประเมินที่ดินก็คือน้อยแต่จริงๆแล้วเหมือนตอนเนี้ยเหมือนเริ่มบูมแล้วหรือว่าเริ่มมีความเจริญใช่แล้วก็เอ่อข้างๆเขาแบบมีการขายกันเท่าไหร่เขาก็จะดูราคาเทียบเคียง
ราคามาไม่ทัน
อ๋อ
ใกล้ๆราคาประเมินที่ดินของทางธนาคารเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรามีเกณฑ์ของเราในการใช้ประเมินนะคะ
อือฮึ
ซึ่งอาจจะใกล้เคียงกับราคาที่เจ้าของกับคนซื้อตกลงกันเราก็จะดูจากสภาวะเศรษฐกิจความเจริญในพื้นที่ด้วยหลายๆอย่างประกอบกันนะคะ
อืม
โอ
ถ้าผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยยังถือครองที่ดินเปล่าผืนเนี้ย ไม่เกินสามปีแล้วมีการขายเปลี่ยนมือนะคะตอนนี้ ทางที่ดินเขาจะมองว่ามันเป็นการประกอบธุรกิจ